คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะคุยกันค่ะว่า เวลาเราเกิดอาการประหม่าค่ะ เราจะทำยังไงดีนะคะ แล้วก็ลมหายใจค่ะ จะช่วยทำให้ความประหม่านั้นลดลงได้หรือไม่นะคะ ถ้าจะว่าไปแล้วค่ะ เมื่อเราประหม่ากลัวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้าชั้นนะคะ การนำเสนอค่ะ หรือการเดินเข้าไปในกลุ่มคนค่ะ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะ แน่นอนค่ะ หลายๆคนจะมีอาการก็คือใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักนะคะ เกิดอาการกลัว เกิดอาการประหม่าไม่รู้จะทำยังไงดี พอเกิดอาการกลัวประหม่าค่ะ สังเกตเลยไหมคะว่าลมหายใจมันเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ หายใจผิดจังหวะนะคะ ไม่เป็นปกติค่ะ อาจจะเริ่มหายใจถี่รัวค่ะเฮ้ยทำไงอ่ะ หรือว่าเริ่มมีเสียงลมหายใจมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย กลัว เฮ้ย ไงอ่ะ โอ้ย จะถึงแล้วอ่ะ จะเห็นเยอะมากเลยกับเด็กนะคะ เด็กเมื่อใกล้ๆนะคะ กับเรื่องที่เขาตื่นเต้นหรือที่เขาประหม่า เราจะสังเกตได้ว่าลักษณะของหัวใจก็ดีนะคะ จะเต้นตึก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 นะคะ มาเป็นจังหวะรัวมาก หรือแม้กระทั่งลมหายใจจะไม่ได้อยู่ในภาวะปกติแล้วลักษณะการหายใจที่ไม่เป็นปกติ จะเป็นลักษณะการหายใจที่เร็วขึ้นค่ะ ไม่ใช่การหายใจที่ช้า พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่มันส่งผลกระทบตามมา มันส่งผลต่ออะไรล่ะคะ ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อกายค่ะ จะเริ่มบางคนก็มีอาการที่เริ่มเย็นนะคะ ตามร่างกายบางส่วน หรือบางคนก็จะเริ่มแบบมือชามือสั่นนะคะ ปากสั่น เพราะว่าระบบร่างกายรวนไปหมดเลยนะคะ พอรวนปุ๊บก็จะเกิดเป็นอาการว่า เฮ้ย ฉันทำไงดี ทำไงดี ที่เราเรียกว่าเป็นอาการรน เลิก ลากขึ้นมานะคะ ชนนู่น ชนนี่ ชนนั่น ซุ่มซ่าม หัวสมองลอย เคว้งคว้างนะคะ สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมด มันหายไปดื้อๆเลยอะค่ะ และภาพที่นึกล่ะคะ มันจะส่งผลกระทบอีกค่ะว่าภาพที่เขานึกอยู่ มันจะเป็นเรื่องแบบ โอ๊ย ทำไม่ได้แน่เลย โอ๊ย ตายแน่ กลัว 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 ตาย แย่ แย่ยิ่งเห็นไหมคะว่าร่างกายเอ่ย อารมณ์เอ่ย ความคิดเอ่ยค่ะ มันผนวกรวมผสมผสานกัน ก็ยิ่งส่งกันใหญ่เลยค่ะ ซิงโครไนซ์นะคะ หรือว่าส่งประสานกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่เป็นไปอย่างไรล่ะคะ นั่นคือเป็นไปในทางลบค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจัดเรียงจากอย่างไรก่อนดีล่ะนะคะ สำหรับครั้งนี้ค่ะ เราจะเริ่มการแก้ความประหม่าด้วยเรื่องของการหายใจก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องของความประหม่ามีได้ด้วยกันในหลายส่วน ขอเริ่มต้นค่ะ เร็วที่สุด แล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้จากส่วนของที่เราคุมได้ก่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของลมหายใจนะคะ สังเกตก่อนนะคะว่านอกจากที่เราจะหายใจรัวแรงเร็วแล้วนะคะขณะที่เราเกิดอาการตื่นเต้นหรือเป็นอาการประหม่าก็ดี วิธีการค่ะเมื่อเราจะต้องขึ้นเวทีจริงๆวิธีการที่เราจะต้องก้าวเข้าไปและต้องเผชิญกับเรื่องที่เราจะต้อง นำเสนอแล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะในหลายๆครั้งเลยเนี่ย จะเกิดอาการคนจะแบบพยายามที่จะสู้อ่ะโดยการหายใจเฮือกขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าไป ตอนนี้ไอ้การหายใจเฮือกขึ้นที่จะบอกว่าให้ตัวเองสู้นะ ลุย ในคนที่เกิดอาการประหม่า การหายใจเข้าของเขาค่ะไม่สามารถจะหายใจได้ลึกได้ค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนช่วงนี้ที่มันรวน แล้วก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้ระบบการหายใจมันเหมือนกับติดขัดอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเทคนิคนึงเลยนะคะที่ถ้าเราเกิดการประหม่าขึ้นมาแล้ว หรือจะมีอาการกลัวอะไรขึ้นมาที่มันส่งผลกับระบบการหายใจที่รู้สึกว่าภาวะการหายใจผิดปกติและเป็นลักษณะของการหายใจรัวเร็ววิธีการคุมสติของเราด้วยลมหายใจนะคะอาจจะทำได้อย่างแรกกันก่อนนะคะไม่ใช่เริ่มด้วยการหายใจเข้าค่ะแต่ให้เรานั้นพุ่งประเด็นไปที่ลมหายใจออกเรียกง่ายๆนะคะว่าให้เราพุ่งโฟกัสค่ะไปที่ลมหายใจออกกันก่อนนะคะเพราะนั้นตอนช่วงที่โอ๊ยกลัวกลัวตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงดีนะคะใช้อย่างแรกเลยก็คืออาจจะใช้การเป่าปากค่ะเป็นลักษณะการห่อปากแล้วก็ อย่ารัวนะคะถ้าเป็นไปได้ให้การเป่าปากนั้นนะคะเป็นลักษณะของการเป่าให้ได้ไกลขึ้นและพยายามคุมค่ะทำให้ช้าลง เพราะถ้าเราทำแรงแล้วรัวเร็วค่ะจะรู้สึกหน้ามืดเพราะเนื่องจากว่าออกซิเจนมันอาจจะเข้ามานะคะขึ้นมาเร็วเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนะคะถ้าเป็นลักษณะของการรัวนะคะของการเป่าลมออกไปปุ๊บเราจะสังเกตได้ถ้าเราเป่าลมหายใจออกไปได้ ต้องทางปากด้วยนะคะอย่าใช้ทางจมูกเพราะถ้าเราใช้ ทำไงดี ลมหายใจมันจะสั้นค่ะมันจะอยู่แค่ช่วงระดับของคอหรืออกช่วงบนเท่านั้นเองแต่พอเราใช้ มันจะเป็นลมที่ดันออกจากท้องได้พอเราดันลมหายใจออกจากท้องได้ค่ะมันจะทำให้เรามีแรงแล้วล่ะค่ะตอนนี้ที่จะให้ลมหายใจเข้าทางจมูกได้เต็มเพราะฉะนั้นพอเราพ่นลมหายใจออกไป นะคะเหมือนกับกดท้องลงไปด้วยแบบตั้งใจถ้า คนยุคเก่าที่เคยเล่นการเป่ากบ จะเข้าใจจังหวะของการเป่าลม ออกไปนะคะถ้าคนยุคใหม่อาจจะนึกถึงการที่ถ้าเรามีเทียนนะคะอยู่ด้านหน้า นะคะถือเทียนให้ไกล อาจจะไม่ใช่เทียนวันเกิดนะอาจจะเป็นเทียนที่เป็นเล่มอะค่ะแต่ไม่ต้องถึงเทียนพรรษานะคะนึกถึงการที่เราถือเทียนให้ไกลสุดมือค่ะแล้วเราจะเป่าลม เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะคือเราจะต้องให้ลมหายใจออกเนี่ยออกไปก่อน เมื่อหายใจออกได้คือโฟกัสที่ลมหายใจออกแน่นอนระหว่างออกมันมีเข้านะคะให้เฮือกขึ้นแล้วก็เป่า และหลังจากนั้นพอเริ่มรู้สึกว่าเราคลายตัวลมดีแล้วนะคะจึงให้ใช้การหายใจเข้าช่วย ได้ยินเสียงนะคะ พอลักษณะการหายใจเข้าเราจะเริ่มรู้สึกว่าการหายใจเข้ามันจะเริ่มหายใจเข้าได้เต็มมากขึ้น การหายใจเข้าได้เต็มมากขึ้นยังส่งผ่านด้วยลมหายใจออกนะคะด้วย แล้วสำทับกับอะไรคะสำทับกับความคิดความเชื่อค่ะณช่วงแรกนะคะบอกกับตัวเองยังไม่ต้องบอกนะคะทำได้ทำได้สู้เว้ยยังไม่ต้องค่ะแต่บอกกับตัวเองเหมือนกับให้ร่างกายคูลดาวน์ก่อนค่ะเหมือนกับคนเราวิ่งมาหนักๆอะค่ะหัวใจที่เต้นรัวปั๊ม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 มาแรงมากให้เกิดการคูลดาวน์หรือให้ผ่อนลงก่อนเพราะฉะนั้นบอกกับตัวเอง ใจเย็นใจเย็น สบายสบายคลายเย็นนะเย็นนะ โอ้หายใจเข้าจนใจเย็นใจเย็นใจเย็นผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย ใช้ระบบนี้เพื่อปรับให้นะคะภาวะที่เมื่อกี้ที่มันรู้สึกประหม่าและรู้สึกแรงเร็วมากเนี่ยให้รู้สึกว่านิ่งลงได้พอเริ่มนิ่งลงได้ค่ะอาจจะมีร่างกายบางส่วนที่แปรปรวนอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ค่ะกลับมาเร็วที่สุดนะคะเราจะเห็นบางคนเลยค่ะว่าเมื่อเขาเกิดประหม่าปุ๊บ เขาจะมานั่งตั้งสมาธิเพราะฉะนั้นคำว่าตั้งสมาธิมันก็กลับมาอยู่ที่ตรงไหนล่ะคะก็คือที่ลมหายใจแต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือการหลับตาค่ะ หลับตาเข้ามาเพื่อโฟกัสอะไรก็คือโฟกัสอยู่กับลมหายใจตัวเองนะคะถ้าแบบนี้ค่ะพอเราบอกตัวเองค่ะว่าหายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลายร่างกายจะเริ่มสงบขึ้นแบบนี้ค่ะเป็นตัวเบื้องต้นเลยที่เราจะปรับก่อนนะคะให้ร่างกายเราสงบได้ด้วยลมหายใจค่ะครั้งหน้าค่ะเราจะใช้เทคนิคการแก้กลัวแก้ประหม่านะคะแต่เป็นการปรับในเรื่องของร่างกายค่ะที่อาจจะมีการเกร็งตึงหรือว่ามีอาการสั่นอยู่ว่าจะใช้วิธีการไหนนะคะติดตามได้ในครั้งหน้าค่ะเทคนิคการแก้อาการประหม่าความกลัวค่ะด้วยการผ่อนคลายร่างกายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ